มาดูเรื่องของความปลอดภัยทางอาหารกันบ้างคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการยกเลิกใช้สารเคมีทางการเกษตรวันนี้เนี่ยก็มีตัวแทนกลุ่มเกษตรกรและผู้บริโภคไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะคะขอให้หยุดนำเข้าสินค้าแล้วก็วัตถุดิบทางการเกษตรจากต่างประเทศที่มีการใช้สารพาราควอตแล้วก็คลอไพริฟอสเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ โดยนายสุกันสังวรรณะนะคะเลขาธิการสมาพันธ์เกษตรปลอดภัยและนายกสมาคมเกษตรปลอดภัยพร้อมตัวแทนผู้บริโภคกว่า สามสิบ คนมองว่าการสั่งห้ามนำเข้าจำหน่ายและครอบครองสารพาราควอตและคลอไพริฟอสเพื่อไม่ให้มีการใช้ในภาคการเกษตรของไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่ากลับมีการผ่อนปรนการนำเข้าวัตถุดิบและสินค้าเกษตรที่มีการใช้สารดังกล่าวจากต่างประเทศจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกรและผู้บริโภคชาวไทยรวมทั้งมีความไม่โปร่งใสในการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนื่องจากมีการแนะนำให้เกษตรกรใช้สารอันตรายอีกสองชนิดได้แก่ไกลโฟเซตและกลูโฟซิเนตเพื่อกำจัดวัชพืชในกลุ่มพืชมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและไม้ผล ซึ่งสารทั้งสองชนิดมีการตกค้างในพืชผัก และกลูโฟซิเนตถูกจัดอยู่ในวัตถุอันตรายระดับเดียวกับพาราควอต ขณะที่สารชีวภัณฑ์กำจัดวัชพืชจากการสุ่มตรวจเองก็พบว่ามีการผสมผสานพาราควอตและไกลโฟเซตจึงไม่มีความปลอดภัยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการแนะนำให้ใช้กลูโฟซิเนตอาจเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อนายทุนด้วย ในฐานะตัวแทนเกษตรกรและผู้บริโภคไทยก็อยากจะให้นายกรัฐมนตรีหาผู้ที่เหมาะสมมาดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยเพราะไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรแต่ว่ากลับสร้างผลกระทบมากกว่าเดิมโดยการยื่นหนังสือร้องเรียนดังกล่าวนั้นมีนายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนรับเรื่อง